สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yaimai&family นะคะ วันนี้นะคะเรากับพี่วุ้นกับน้องยายไหมนะคะ ก็จะมาทำตำแตงรสแซ่บนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ
วัตถุดิบ
อย่างแรกนะคะก็จะเป็น
น้ำปลาร้า
หยอกซาก
น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ในถาดนะคะก็จะเป็นปลาหมึกขนมจีน แล้วก็แคบหมู แล้วก็พริก กระเทียม มะเขือเทศ
มะนาว
มะนาวแตงกวา
แล้วก็
และก็ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักตกแต่ง
พวกยาว อันดับแรกใส่อะไรคะใส่กระเทียมค่ะใส่กระเทียมมาตำเลยค่ะ ตำเองมาเดี๋ยวตำให้ เราต้องทำตำกระเทียมให้เละนะคะลำดับต่อไปใส่อะไรคะน้องยายไหมต่อไปใส่อะไรคะใส่พริกใส่พริกค่ะ ใส่กี่ดอกดีหนึ่ง ไม่ได้ใส่อีกไม่ของเยอะ สามนะเอาอีกสอง เอาตามเลยค่ะ มาเดี๋ยวตำให้
นี่นะคะเราได้ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาส้มตำที่เราตำกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็
มาชิมกันเลย
มาชิม นวัดรสเลย น้องเยไหมชิมก่อนเลยค่ะ
โดนเลย
โดนเลย
โอเคชิมเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็จะมาชิมเดี๋ยวกินปลาหมึกก่อนเลยค่ะ
ซึ่งโชว์มาแค่กรอกมันนะพี่น้องไม่ทำมันพี่วุ้นนะน้องไม่ทำมันพี่วุ้นนะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
กินอันนี้ดู
อร่อยไหมคะน้องยายไหม
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติเป็นยังไงคะน้องยายไหม
แซ่บ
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 มันเผ็ดไหม ไม่เผ็ด
แซ่บเผ็ด
โอ้ยวันนี้หนังหน้าแช่แหมไหวหนัง นี่เป็นน้องนี่นะ
ที่ปลาร้าก็กินไปละ
ไอ้
ให้เลย อยากกิน
โอเคนะคะ ถ้า เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากไปทำตามพวกเราสองคนนะคะ ก็ไปทำตามกันได้นะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Yaimai&family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องยายไหม